เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยนายบรรพต จันทรวงศ์ นายอำเภอกระทุ่มแบน พันตำรวจเอกสระซื่อตรงพานิช ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน นายพุทธิกร วิชัยดิษฐ อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันเข้าตรวจสถานประกอบการแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครโดยมีการสำแดงเอกสารเป็นผู้ผลิตน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ปัจจุบันได้ให้ทางนายทุนจีนรายหนึ่งมาเช่าอาคาร 2 อาคาร ประกอบกิจการ 2 ประเภท โดยแยกเป็นอาคารสำหรับการประกอบกิจการทำน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม มีเครื่องจักรทั้งหมดประมาณ 112 แรงม้า เข้าข่ายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนี้พนักงานเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมได้ทำการสั่งให้ระงับการกระทำที่ฝ่าฝืน พร้อมทั้งดำเนินคดี เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย ขณะที่ทางสาธารณสุขอำเภอได้อายัดของกลางเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้า พร้อมภาชนะที่ใช้บรรจุ มีทั้งแบบแกลลอน ถุงแบบฝาล็อกและกล่องกระดาษที่ติดสลากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมทั้งสิ้น 8,000 ชิ้น ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่กลุ่มงานอาหารและยาตรวจแล้วไม่พบการขออนุญาตเพื่อผลิตน้ำยาซักผ้า รวมถึงสถานที่ที่ขออนุญาตผลิตกับสถานที่ที่ผลิตจริงที่ตรวจพบของกลางก็ไม่ตรงกันด้วย ส่วนอีกอาคารเป็นการประกอบหลอดไฟแบบ LED โดยไม่ได้ขออนุญาตกับทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.ซึ่งก็ได้ทำการอายัดของกลางและก็ร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวน อีกทั้งยังมีการตรวจพบเครื่องจักรประมาณ 20 แรงม้า ไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานตามพระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช 2535 ที่แก้ไขเพิ่มเติม แต่เข้าข่ายเป็นการประกอบกิจการที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ทางอบต.ท่าไม้จึงได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนกระทำความผิดเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างอาคารเพื่อใช้ประกอบกิจการนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เนื่องจากสถานประกอบการแห่งนี้ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2531 จึงต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งด้านนายนริศ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบโรงงานแห่งนี้พบความผิดหลายอย่างจึงได้สั่งกำชับผู้กำกับการสภ.กระทุ่มแบนในเรื่องของการดำเนินคดีกับบุคคลต่างด้าวที่ทำงานผิดกฎหมายรวมถึงให้ตรวจสอบบุคคลที่รับอ้างเป็นเจ้าของสถานประกอบการทั้งสองอาคารซึ่งพบเป็นคนจีนก็จะต้องมีการตรวจสอบเอกสารการเดินทางเข้ามาและก็การขออนุญาตประกอบกิจการในประเทศไทยรวมถึงยังต้องประสานกับทางกรมสรรพสากรเข้าตรวจสอบการเสียภาษีนำเข้าชิ้นส่วนอุปกรณ์หลอดไฟที่ทางเจ้าของและผู้ดูแลอ้างว่า นำเข้ามาจากประเทศจีน เป็นชิ้นๆ เพื่อนำมาประกอบในประเทศไทยอีกด้วย ทั้งนี้ยังได้ให้อบต.ตรวจสอบเรื่องของมลพิษสิ่งแวดล้อม และการขออนุญาตในส่วนต่างๆ ตามกฎหมายท้องถิ่น ซึ่งทุกหน่วยงานจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียด หากพบความผิดฐานใดบ้างก็ต้องดำเนินคดีทุกกรณี
สนับสนุนโดย MC CCTV ติดกล้องวันนี้ 4 ตัว ราคา 12,900 บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ 2 ปี